อมเงินชั้นผู้น้อย เด้งผู้กำกับสภ.รามัน ปมอมเงินเบี้ยเลี้ยงตำรวจชั้นผู้น้อยสั่งสอบเต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด 27 สิงหาคม เด้งผู้กำกับสภ.รามัน ปมอมเบี้ยเลี้ยงตำรวจชั้นผู้น้อย สั่งสอบเต็มที่ ลั่นหากพบว่ากระทำผิดจริง จะไม่ละเว้นจะดำเนินการอย่างเด็ดขาด จากกรณีที่ภาคประชาสังคมจังหวัดยะลา ร้องสื่อมวลชน โดยระบุว่าอาจเกิดปัญหาเกี่ยวกับเบี้ยเลี้ยงโควิด-19 ของตำรวจชั้นผู้น้อยในสภ.รามัน จังหวัดยะลา และต้องการเรียกร้องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตรวจสอบเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ตำรวจชั้นผู้น้อย ล่าสุดพลตำรวจตรีทินกร รังมาตร กล่าวว่าผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ผบ.ตร.รองผบ.ตร.รวมทั้งผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ให้ความสำคัญมาก ให้ตนรีบทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งในชั้นต้นตอนนี้ ตนได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และจะออกคำสั่งเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องขึ้นมาประจำที่ภูธรจังหวัดยะลา เพื่อเปิดโอกาสให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้ตรวจสอบอย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ความจริงว่ามีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหน หากพบว่ามีมูลความจริงเป็นอย่างที่ปรากฏข่าว ตนจะพิจารณาดำเนินการอย่างเต็มที่ เป็นไปตามผู้บังคับบัญชาทุกระดับได้เข้มงวด และสั่งการมาโดยตลอดว่าห้ามให้ปรากฏเรื่องเช่นนี้โดยเด็ดขาด ซึ่งตนและคณะผู้บังคับบัญชาในภูธรจังหวัดได้มีการกำชับมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะมีการโอนเงินงบประมาณลงไปแล้ว ว่าให้เบิกจ่ายเป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายโดยเคร่งครัด ผมอยากฝากไปถึงเพื่อนตำรวจหัวหน้าหน่วยกำลังทุกนายที่อยู่ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดยะลา สิ่งที่ผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญและใส่ใจดูแลไปถึงข้าราชการตำรวจ ขอให้ทุกคนดำเนินการตามระเบียบและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด ให้เงินถึงมือทุกคนเต็มเม็ดเต็มหน่วย หากพบว่าผู้ใดยักยอกเอาเงินหรือเบียดบังเอาเงินของผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านี้ จะไม่ละเว้นจะดำเนินการอย่างเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อ